โอ้ยเฮเว่นอีกแล้ว
ไว้เข้ามาจะคุยกันได้ง่ายเลยทีนี้เมื่อกี้เนี่ยกูโดนตรงกลางปาดตะโกนไว้ไม่ได้ยินเปล่า
อันนี้เหมือนเดิมเหรอ
อันเดิม เหมือนเดิม
อย่างเปื่อยอะด่าน
ฮิวไม่มี ยังดีว่ามีควันกับแฟลชเยอะ สามคนนะ
Jett, you're very talented.
สามเลยเหรอ
For the next.
อ๋อ
Kill.
ไอหารดูอลิสกี่ตัวมึงคิดดู กลับมาฆ่าล้วน
ไอโยโรนี่มัน duelist ปะ
ๆใช่
รู้ที่มันมันมันปล่อยแสงใส่กูอะ
แสงอะไรวะ
ไม่รู้มันทำมือเหี้ยก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยน่ะ
อ๋อ
ก็ลำเลย นี่กระสุนลงจักรวะ
มาถึงก็โดนแล้วครูนะ
โอ้ มาถึงกูก็ตายก่อนเลย
เสียงแม่งเท่มาก รีโหลดดิ
อุ้ย เอ้ย
มันไปอยู่ตรงนั้น
โคตรไกล มันโอพีจังอ่ะ
อะไรใครโอพีวะ
ไอตัวใหม่อ่ะแม่งแม่งโยนจาก ตรงนี้เนี่ยอะไรวะ
โอ้โอ้กลางเข้ากลางเข้า
ตรงเนี้ย มานี่แล้วอ่ะ
ใช่ ไม่มีใครขัดเลยมั้ง
เหมือนคิวจ่อยไป
เออ
ยิง Enemy here.
เท่เกิน
ไม่ได้ถือสไปนี่หว่า
Reloading.
ไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ย
ยี่
One enemy remaining.
เฮ้ยวันนี้
อุ้ยมันทิ้งคราบดำไปด้วยเอาให้เสียงเท้า
ได้
Embarrassing.
Reloading.
สไปอยู่นู่นนี่หว่า
Reloading.
Our spike carrier's down.
Enemy spotted.
อืมเข้าเลยเนี่ย
Scouts down.
แววเองแววเอง
Spike planted.
ไอ้ห่านี่มัน เล่นแต่
One enemy remaining.
สติงเกอร์เลยเนี่ยบวกแพ้ตลอดเลย เอาไปฆ่าไวเปอร์ตายวะ
ดู
อื้อหือแฟดเต็มหน้ากูเลย
เรียบร้อย
แวร์ฮะ
<laughs> แฟดแม่งบายนาน มากเลย
No charges left.
แฟดนี่มีเสียงด้วยมันต้องชิ่งก่อนอ่ะถึงมีเสียง สวัสดีฟินิกซ์
เฮ้ย ถึงกับขอโทษกันเลยทีเดียว
มีคนลงไปนอน
เม็ดเดียว ไปเลย
เขาค่อยเก็บเขาค่อยเก็บ
อุ้ย เกิน
เฮ้ยคิวมาว่ะ
เฮ้ย คนนี้ก็ เกิน
Last player standing.
อ๋อไม่เกินแล้ว เข้าหัวนัดเดียวเลย
ยาขอวันนี้หน่อย
นะ
วันนี้เหรอ
อันที่เจ็บอยู่แล้วโดนหัวไปอีก
อ่ะ
I need a drop. Cheers.
ยิงกันทอมตี
They will cower!
โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว
อะไรวะ
อี
กูโดนแม่งอีกแล้ว
Come on, let's go!
โอ้
Going up.
Last player standing.
โอ้
มั่วมาทางนี้ถือว่า
เฮ้ย
ต้องหลีกขวาหน่อย
ต้องแบบว่า
โอ้ ดุ้ง
ตกใจเล็กน้อย
โอ้ย
<laughs>
ยังมองสมองตัวเองแม่งเดินมาโผล่พอดีเลยแจ็คพอต
อืม
Get out of my way!
กลาง โทษว่ะ
ตกใจหมดเลย
ดูให้
ตอนตากูก็ตกใจ
บนหัวบนหัว
Spike planted.
สวยตากลางไม่ อยู่
Careful now.
ตาม
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วแม่งกูโดนแม่งยิงตายหลายรอบ
Going up.
เอาไป
That's done.
โอ้จ้า
โดน สิ
You will not kill my ally.
โอ้
โอ้
ไอ้ไอ้เจ็ดอยู่ไหน
เหมือนแม่งชุบเพื่อน
Last player standing.
คิว
เชื่อมั่นในคิว
แตก
มึงไม่หนีเหรอ
One enemy remaining.
นา
แล้ว
ย
เออไม่ทันถ้าวาร์ปทันเมื่อกี้ก็รอดแล้วเนี่ยเอ้ย
Come on, let's go! No, you don't.
ดีหน้าเข้าสวย ดี
Let's go
Going up.
เป็นเหี้ยกับกูเว้ย
ดีเลย
ไม่ยิงกูทุกตาเลย
เมื่อกี้ในอ้อมบ้านมา
Planted.
เหี้ยตานี้มันหงุดหงิดเลย
One enemy remaining.
รู้แล้วแหละจ้า
ทำเสียงให้
<laughs> ทำเสียงเหี้ยอะไรของมึง
<laughs> เอาได้หลอนไงนึกว่าอยู่ด้านขวา ทำเสียง
ไอ้เหี้ยฟังยังไงก็รู้ว่ากระโดดอะอยู่กับที่
<laughs>
เออไอ้เหี้ยตัว
เฮ้ย
Target down.
Reloading.
เกินไป
Reloading.
Spike planted.
เฮ้ย
Adios.
โอ้ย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  โอ้ย
No charges left.
โอ้ย
Fire in the hole!
Going up.
One enemy remaining.
ตัดแปด
เออ
Last player standing.
โอ้ยไม่น่าออกมาเลย
หายแล้วไอ้หานี่ถือสไนเป็ด
เจ็ดนัดก็เสียวได้ ไอ้เหี้ยมีอะไรเป็ดเอ้ยไม่ทันล็อก แต่อินดี้เกิน
สไนเป็ดเหรอ
นี่กระสุนวงจักร
เฮ้ย
สไนเป็ด
สะสะพายมันฟัก
Need a drop.
มันเท่นะจะปาแฟลชแล้วยิง
Last player standing.
โอ๊ย มีสองตัวเพื่อน
Nope, nope, nope,
เฮ้ย
<laughs>
แพนิค มันจงยิงเลยเว้ย
อื้อหือเยอะอีกแล้ว อยากตาย กูตาย
Enemy spotted.
เอ้า
อืมมันยิงยับเลย
One enemy remaining.
Gun here.
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
<laughs>
โอ้แม่งโดนแฟลช
Reloading.
Phoenix พอดีเลย
Blocking sight.
Last player standing.
อ๋อ
Clutch.
เอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยบิวโอพีว่ะ ไม่ซื้อปืนละ
เป็นกูใช่ไหม
<laughs>
เราบิวตาย
No prisoners.
เฮ้ยกูเชื่อมั่นนะเนี่ย
พวกกูจะตาย
เชื่อว่ามึงยิงได้
Enemy spotted.
ไหน
สวย
ลอยแล้วเพื่อนยิงได้ตัวหนึ่งแล้วกูก็ไป
ลองไป ช่วย
Going up.
หามุมอะไรอะ
โอ้หน้าประตู
โอเคครับตอนนี้
Thirty seconds left. Spike planted. Last player standing.
เสียงขวาขวาตัวนึงนะ
ขวากลางขวาตัวหนึ่ง
ขวาขวาขวาเลยขวาเลยอ่ะ
โอ้โหมีเสียงตายด้วย
มีซ้ายด้วย
One enemy remaining.
เอาขวาตัวนึง สวย
มึงวิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ย
<laughs> ไม่เห็นตรงนี้อ่ะกูไม่เห็นตรงนี้จริง
กูโดนทักเลย
Clutch.
Oh, you
ๆโอ้ เอาไปบิวมันไม่มี
Match point.
skin
ไม่เอาอะ
โอ้เลยว่า
มีแค่ตัวเดียวเอง หรืออยากหรือไม่อยากเล่นเอามาก็ได้
เอาไปเอาไป ซื้อแวนดอยกูอะเอา skin มึงอ่ะ เนี่ย nice
Here.
อีกแล้ว
ก็กูมันจะมาหากูแล้ว
ไว้สไปนี่ อื้อหือกูบอดเลย
ขอโทษ เห็นอยู่ตรงกลางนะ
Going up.
เดี๋ยวกู
Flawless. Defenders win.
อืม
มึงออกออกไปล่ากันอยู่นู่นแม่งกูถือออฟแม่ง
อยู่นี่
แม่งมาทางขวากูพอดีเลยกูก็เอะใจเอ๊ะมาทางขวาหรือเปล่าออกไปแม่งเจอพอดี